อังกฤษนะคะตอนนี้ต้องมีการรับมือกับเหตุจลาจลที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่มีเหตุชายคนหนึ่งวัย 17 ปีไปแทงเด็กที่เรียนอยู่ที่คลาสเต้นรำแล้วก็โยคะเสียชีวิตไป 3 บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะคะหลังจากนั้นมีการเผยแพร่ Fake News ค่ะบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นชาวมุสลิมเป็นผู้อพยพนี่ทำให้บรรดากลุ่มขวาจัดเขาออกมาประท้วงอย่างรุนแรงล่าสุดนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ถึงขั้นต้องจัดตั้งกำลังหน่วยตำรวจพิเศษนะคะเพื่อที่จะควบคุมการจลาจลโดยเฉพาะโดยเมื่อวานนี้ค่ะนายกเคียร์ สตาร์เมอร์ได้เรียกประชุมฉุกเฉินกับคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจหน่วยต่างๆรวมถึงสำนักงานตำรวจกรุงลอนดอนเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการควบคุมเหตุรุนแรงในหลายเมืองทั่วประเทศหลังเกิดเหตุร้ายใช้อาวุธ เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธมีดทำร้ายเด็กหลายคนจนเสียชีวิตในเมืองเซาท์พอร์ตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสตาร์เมอร์บอกว่าการจัดตั้งตำรวจหน่วยพิเศษ ตั้งขึ้นมานะคะเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจท้องถิ่นถ้าเกิดการจลาจลขึ้นอีกและจะมีการยกระดับการทำงานกระบวนการวานนี้ค่ะโฆษกประจำตัวนายกรัฐมนตรีสตาร์เมอร์เตือนว่าผู้ที่ยุยงให้เกิดความวุ่นวายไม่ว่าจะบนท้องถนนหรือว่าใช้ช่องทางออนไลน์อาจจะถูกลงโทษถึงขั้นจำคุกพร้อมกับวิจารณ์นะคะว่าบริษัทเจ้าของแพลตฟอร์ม Social Media ต่างๆยังขาดความพยายามในการป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงขณะที่กระทรวงมหาดไทยอังกฤษบอกว่าจะยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับมัสยิดต่างๆโดยจัดเตรียมแผนเคลื่อนที่เร็วเพื่อป้องกันภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นกับสถานที่เหล่านี้ได้ทันเวลาค่ะ